สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยไทยสะใภ้แม็กนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกับนุ้ย เขยไทยสะใภ้แม็กอีกเช่นเคยนะคะ ก็ วันนี้พาเข้าสวนบ้างค่ะ โอ้ยยุงกัดค่ะ เพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จ ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมากเพราะว่านุ้ยมีไอ ไอกระถางอ่าบัวนะคะ แล้วก็นี้ก็ยังไม่ได้เอาไอตัว ที่ป้องกันอ่ายุงอะค่ะ ลูกน้ำอะมาใส่แต่ตอนนี้เอาใส่แล้วค่ะ ก็น่าจะฆ่า ได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็เวลาใส่ก็จะไม่มียุง แต่ก็อย่างว่าแหละบ้านอื่นเขามีอะค่ะ มีแบบที่ขังนงขังน้ำเงี้ย เราก็จะเจอบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อย่างน้อยก็ลดปริมาณลงนะคะ ก็ ฮัลโหล honey What are you doing? Are you working? <laughs> แกทำห้องน้ำค่ะ แกทำห้องน้ำอยู่นะคะ ก็เลยวันนี้มาทักทายกัน แล้วก็จะพาเข้าชมสวนกรีนเฮาส์ โอ้โหยเจอลมไปพาอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะโอ้ยยุง อ่า ขาดกระจัดกระจายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นมะกรูดมะกรูดนุ้ย ติดดอกแล้วนะคะผลิใบแล้วนะคะ เยอะเลยนะ ปีนี้มะกรูดดกมาก ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะกรูด ดูค่ะ ดูดอก ยังกระดอกซากุระเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดกันแทบทุกกิ่งเลยนะคะ เนี่ย ถ้าติดหมดนี่ ถ้าทางกิ่งจะหักนะคะ นี่ไม่เท่าไหร่ค่ะ ดูข้างบนตรงนี้ ดูช่อนี้ นี่ค่ะ ดู เนี่ยค่ะ ติดดอกกันแบบกระจายเลย เนี่ยค่ะ ถ้าติดลูกขึ้นมาเนี่ย มีกิ่งหักค่ะ ติดลูกมาหมดนะโหแต่มันก็คงไม่ติดหมดนะคะ มันก็คงจะ อยู่ได้เฉพาะที่อยู่นะคะ ที่แข็งแรง เนี่ยค่ะดู เยอะมาก นี่ค่ะ กิ่งเดียวนะดู มันเยอะอะไรขนาดเนี้ยนี่ <laughs> นุ้ยเอาหัวปลานะคะ หัวปลาสดนะคะ ฝังลงไปใกล้ๆต้นเขานะ สองสามรอบแล้วค่ะ ปีนี้นะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ พอดีทำปลาแล้วก็ ก็เลยเอาหัวตัดหัวออกแล้วก็ฝังลงไปนะคะ เขาชอบค่ะ นี่ ดกมากนะคะ ดกมาก ดกมาก โอ้โห ไม่รู้ว่าจะออกดอกอะไรเยอะขนาดนี้ ปีนี้ปีที่เขาออกลูกนี้เป็นปีที่สองนะคะ ติดดอกเนี่ย ปีที่สองเองนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่สิปีที่สามค่ะ แต่ว่า มันเยอะเกินเหตุอะ <laughs> เราได้ตัดแต่งกิ่งอ่าตัดแต่งกิ่งด้วยอะค่ะ มันก็เลยเยอะ ดูค่ะ เยอะมากนะคะ โอ้โห ส่วนนี้ต้นลิลลี่นุ้ยก็ดอกลิลลี่นะคะกำลังแตกนะคะนี่เห็นไหม ตรงนู้นด้วยสองกระถางเนี่ยค่ะ ส่วนผักตรงนี้นะคะโทรมแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะรื้อออกให้หมดเลย ไม่เอาเมล็ดนะคะ ปีนี้ เพราะว่าเมล็ดมีอยู่เยอะนะคะโทรมแล้วค่ะ ก็มีบอกชอยค่ะ ที่นี่จะเก็บเมล็ดนะคะ มีบอกชอยที่จะเก็บเมล็ดไว้แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยค่ะ ต้นผักชงผักชีผักชีไทยผักชีลาวนุ้ยจะรื้อออกหมดเลยนะคะคะนงคะน้าด้วย นะคะ เพราะว่ามีเมล็ดเยอะแล้ว นะคะ ก็จะรื้อออกหมดเลยนะคะ จะได้ปลูกผักใหม่ นะคะ จะได้ปลูกผักเอาไว้กินใหม่มะละกอก็ติดลูกแล้วนะคะ กุ้ยช่าย <laughs> ตัดให้เพื่อนไป แตกออกมาใหม่ใบสวยๆเดี๋ยวจะทำอ่าผัดไทยให้คุณสามีทานอยู่ค่ะ หญ้าขึ้นเร็วมาก นี่ต้นหอมนะคะ ที่ปลูกไว้ ตัดกินไปเยอะแล้วค่ะนี่ ต้นเขายาวมากล้มระเนระนาดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนี่ถอนหญ้าไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งกลับมาใหม่แล้วเร็วมากเลยหญ้าเนี่ย โตไวมากเลย มะละกอนะคะ แล้วก็นี่รื้อ ที่บอก นะคะ เนี่ยค่ะ กลับมาใหม่นะคะ บัวไม่ทราบปีที่แล้ว ปีก่อนหน้านั้นที่เลี้ยงบัวแล้วก็พอมันหมดแล้ว นึกก็นึกว่าเขาตายนะคะนึกก็เก็บทิ้งหมดเลยนะคะ มีสีกระถาง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะไอ้นี่อ่ะ ที่จะฆ่ายุงนะคะไอ้ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าจะไว้ฆ่ายุงนะคะ จะฆ่ายุงได้นะ รอยต้องแต้งเนี่ยมันมี มันมียุงอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ ฆ่ามัน ฆ่ามัน นี่ อย่าให้มันเกิดขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก็เขาจะฆ่ายุอ่าลูกน้ำนะคะฆ่าลูกน้ำ มีฤทธิ์ค่ะฆ่าลูกน้ำนะคะ โอ้ยยุงกัดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกรีนเฮาส์ตอนนี้สนามหญ้ายังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับทำห้องน้ำนะคะ เห็นนู่นไหมคะ อ่ามะเขือพวงค่ะ ดอกเยอะมากปีนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ ปีนี้ ได้เก็บไว้แช่แข็งไว้กินอีกแล้วนะคะ ปีนี้ เนี่ย หญ้ารกมากค่ะ ยังต้องมาตัดหญ้าเก็บกวาดสนามหญ้าหน่อยนะคะ กล้วยจะได้กินไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยทำไมลูกมันเล็กจังเลยน้ำไม่ถึงมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ มีต้นอื่นอีกนะ รอดูกันไป แต่ลมแรงมากเลยค่ะ มะเขือม่วงนี้ได้กินนะคะ นี่ มีอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้ตัดไปกินอีกแล้วค่ะเนี่ย ได้ตัดไปกินบ่อยอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องหาไม้มาค้ำมันดีๆหน่อยนะคะ ทำร้านให้เขาดีๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสภาพกรีนเฮาส์นุ้ย ขาดหมดเลย ขาดหมดเลย เดี๋ยวจะรื้อค่ะ รื้อออกทำใหม่นะคะ ทำเต็มพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ ทำใหม่นะคะ ติครอบเลยค่ะ จาก จากฝั่งอพาร์ตเมนต์นี้จนมาถึงรั้วเลยค่ะ ทำยาวนะคะ ทำเป็นหลังคาดีๆ แล้วก็คลุมพลาสตงพลาสติก ให้ดีๆนะคะ ก็จะยาวไปถึงนู้นนะคะ สิบฟุตนะคะ มาดูข้างใน โอ้โห เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาขาด <laughs> เนี่ยขาดลงมาหมดเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็พอดีว่ายังมีไอ้ตรงเนี้ยกันไว้ได้อยู่นะคะ พาเลตสีเขียวเนี่ยกันไว้ได้อยู่หน่อยนึงนะคะ ก็โอเค เพราะว่าอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วค่ะ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะ ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ นี่ นี่ต้นอ่าพญานาคราชนะคะ นี่ แบบที่มีหนามนะ ก็โอเคค่ะ ติดแล้วนะคะ ที่สั่งซื้อมาติดแล้วนะ แล้วก็มะกรูด ขี้เกียจเข้าไปค่ะ มันไกล <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะย้ายนะคะ อู้ยุง แล้วก็ต้นชวนชมนะคะ ข้างล่างก็เป็นต้นว่านสี่ทิศนะ แล้วก็ต้น อ่า แก้วมังกรนะคะ สีเหลืองติดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวมาปีนี้จะเอามะขามลงปลูกนะคะ กับสะเดาเอาลงปลูกนะคะ อันนี้ก็ต้นไฮเดรนเยียนะคะ เพื่อนให้มานะคะ แล้วก็พญานาคราชแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ มีสองแบบเลยนะนุ้ย แตกดีมากเลยค่ะนี่ เห็นไหม กิ่งหนึ่งแตกออกมาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ นี่ เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้นะ เด็ด เด็ดแล้วก็ปลูกแล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นอย่างนี้อีกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ แตกออกมาสามก้านสี่ก้านเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็แตกออกมาแล้วนะ แต่ตรงนี้เด็ดค่ะ มันยาวแล้ว เด็ดได้ โอ้ยยุงนะคะ ต้นชยาค่ะ ชยานะคะ ได้มาใหม่แล้วก็มีต้นอ่าลูกพลับนะคะ มีสองสามต้นแล้วก็ต้นอะไรนะ ลูกสาลี่ สาลี่นะคะ ติดมาเหลืออยู่สามต้นนะคะ ก็โอเคค่ะ ยังดีกว่าไม่เหลือเลย หนอนมันมาแอบกินค่ะ เอาไว้ในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็นี่ก็ตรงนู้น อ่า สองกิ่งนั้นต้นอ่า อะไรนะ ต้นมะกรูดที่นุ้ยอ่า อ่า ตอนกิ่งอ่ะ ตอนกิ่งอ่ะ ติดดีแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มติดดีแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ อุ้ย สวนยุงค่ะ มันมีน้ำขังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาน้ำออกนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำใหม่ก็จะไม่มียุงเข้าแล้วค่ะ เพราะจะใส่อ่าอะไรนะ ที่กันยุงอ่ะ มุ้งลวดน่ะ นะคะ จะใส่มุ้งลวดด้วยนะคะ ก็กันยุงแล้วก็ทำประตูเข้าออกให้มันดีๆ โอ้ยนี่มีต้นผักชีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาถอนไปกินหนึ่งต้น สองต้นเมล็ดเขาร่วงแล้วเขาปลิวไปหมดเลยนะคะ ถึงจะได้กินอีกแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาขุดเอาไปก่อนที่คุณสามต้น สี่ต้นตรงนี้ โอ้โห เพียบเลยแล้วก็ <laughs> อ่า ตำลึง เนี่ยค่ะ อยู่ในกระถางนี่ ฮะ นี่ต้น ต้นดอกไม้นี่นา เนี่ยค่ะ หัวดอกไม้ ใช่ไหม ใช่ ต้นหัวดอกไม้นี่ นี่ ติดอยู่นี่ นี่ แล้วก็นี่ เป็นหัวดอกไม้นะคะ <laughs> ทำไมมาอยู่นี่แล้วก็ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่ อ๋อ ที่นุ้ยทิ้งลง น่าจะเป็นที่นุ้ยทิ้งลง นี่ก็ต้น ต้นดอกไม้ค่ะ นี่ ทิ้งลง เพียบเลยอ่ะ เออ <laughs> เนี่ยค่ะ สภาพยังไม่ได้เก็บกวาดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำความสะอาด แล้วก็จะย้ายต้นไม้ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ทำหมากกรีนเฮาส์ใหม่นะคะ นี่แหละค่ะ สภาพสวนคร่าวๆเป็นอย่างนี้ <laughs> รกมากค่ะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ จะทำให้เสร็จก่อนที่จะ อ่า เปิดเรียนนะคะ ก่อนที่จะเปิดเรียนอาทิตย์หน้านะ พยายามทำให้เสร็จก่อนก็ได้ อ่า ไม่ยุ่งมากนะคะ ก็ตอนนี้ห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะ โอ้ยยุง พามาดูบรรยากาศนะคะ แบบว่าสวนรกมากตอนนี้นะคะ ยังไม่ค่อยอยากจะอวดเท่าไหร่ แต่ก็ให้ดูนะคะ ว่าสภาพความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ สภาพความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่มีเวลาค่ะ คุณสามีก็ทำห้องน้ำทำห้องน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดหญ้า เก็บทรงเก็บสวนนะ แล้วก็จะทำกรีนเฮาส์ใหม่ให้มันเสร็จนะคะ เราก็จะได้เริ่มเพาะนู่นเพาะนี่ เดี๋ยวจะเริ่มเพาะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน อื้อหือยุงกัดทีสองตัวสามตัว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ยุง ยุงรุมแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย